ฮัลโหลสวัสดีคร
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ พบกับช้างนะครับ
แนนค่ะ
วันนี้อยู่ที่คอนโดวันรัชดาลาดพร้าวนะครับ อยู่ในซอยรัชดา 19 นะครับ ซึ่งโครงการนี้คุณแนนต้องบอกเลยนะว่าสามารถที่จะเดินไปรถไฟฟ้า MRT สถานีรัชดาภิเษกได้เลยนะครับ
ลองเดินยัง
ลองแล้ว คุณแนนช้างแล้วก็ทีมงานพี่นัทนะครับ เราเดินมาจากปากซอยนะ เราไม่ได้นั่งรถกันเข้ามานะครับ เราเช็คความมั่นใจก่อนเลยว่าแบบมันเดินได้จริง ๆ นะครับ เพียง 100 เมตรเท่านั้นนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ แล้วก็เดอะสตรีทรัชดา เอสพลานาดเซ็นทรัลพระราม 9 ฟอร์จูนทาวเวอร์นะครับ เส้นรัชดาทั้งเส้นเลยตรงนี้อยู่กึ่งกลางเลยนะครับ
อ๋อใกล้ที่อาณาสารแล้วนะสัน
ศาลแพ่งรัชดานะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออเออเออ
อ๋อศาลพระพิฆเนศนะครับ ตรงแยกนะครับ คุณแนนฟังทางพูดดีกว่านะครับ วันนี้แล้วก็นะครับแยกรัชดาลาดพร้าวเนี่ยมีการเปิดโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานี MRT ลาดพร้าวนะครับที่มันสามารถที่จะวิ่งเส้นลาดพร้าวยาวไปถึงบางกะปิได้เลยนะครับ ก็เดินทางสะดวกขึ้นไปอีกห้องนี้นะครับเป็นห้อง one bedroom ขนาด 32 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งบอกเลยนะว่าจัดพื้นที่สัดส่วนได้ลงตัวมากๆเลยนะครับ โอเค
อืม
เดี๋ยวช้างพาดูในโซนห้อง living room หรือห้องนั่งเล่นของเรากันก่อนเลยนะครับ เข้ามาในห้องนะครับก็จะเจอแบบนี้เลยเป็นโซฟาขนาด
ก็
3-4 ที่นั่งนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับเราตกแต่งให้เป็นสไตล์มินิมอลนะครับ เหมือน feel แบบเรานั่งชิลๆอยู่ในร้านกาแฟให้ออกเป็นโทนสีน้ำตาลขาวนะครับ ซึ่งติดกับกรอบรูปให้แบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟดาวไลท์ที่ส่องไปที่ผนังนะ แต่ตรงนี้เราปรับไฟไว้ให้ส่องที่พื้นนะครับ ก็สามารถปรับได้ 360 องศาเลยนะครับ
ปิด ปิดเปิดได้ด้วย
เปิดปิดได้ ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นที่วางทีวีนะครับ เป็นของคอนเซปต์นะครับ ทั้งห้องเราใช้ของคอนเซปต์หมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะวางทีวีประมาณ 50-60 นิ้วได้เลยนะ เพราะว่ากว้างมากๆเลย แล้วก็เก็บของได้เยอะเลยนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะติดตั้งเป็นประตู digital door lock ให้ด้วยนะครับ เพื่อสำหรับเพื่อนๆที่แบบขี้ลืมกุญแจ หรือว่าสาย hang out ขี้เมาหน่อยนะครับ มาถึงบ้านก็เอานิ้วแตะเปิดประตูได้เลย ใช้ได้ทั้งฟังก์ชันลายนิ้วมือคีย์การ์ดก็ได้ กุญแจก็ได้ กดรหัสปลดล็อกผ่านแอปได้ 5 ฟังก์ชันเลยนะครับ
น่านั่งทานอาหารตรงนี้มากเลยทำงานก็ได้เนาะดีมากเลย
ตรงนี้เราก็จะ work from home ตรงนี้ก็ได้นั่งทำงานก็ได้นะครับ
ตรงเก้าอี้ไม่ใช่
ตัวนี้นะครับ ก็จะแบ่งระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องนอนด้วยประตูบานเลื่อนใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราปิดแบบปิดสนิทเลยเนี่ยก็คือเก็บเสียงได้เยอะเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบทึบด้วยนะครับไม่ต้องติดม่านเพิ่มแล้วนะ
ใช่
โอเคครับ เข้ามาดูในโซนห้องนอนกันได้เลย ห้องนอนของเรานะครับก็จะมีเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตให้นะครับ เป็นของคอนเซปต์เหมือนกันนะครับ
อืม
ตรงหัวเตียงนะครับ เราก็จะตกแต่งให้เป็นแบบคิ้วไม้ให้แบบนี้นะครับ
อันนี้สวยเนาะเป็นแบบสี rose gold ปกติ
สี rose gold ครับเป็นเข้าเซตกันพร้อมกับติดตั้งไฟดาวไลท์ให้เหมือนเดิมเลย
สี rose gold สวย อันนี้แถมให้ลูกค้าไปด้วยเนาะ
แถมให้ทุกอย่างครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นวิวแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็ จะติดเป็นผ้าม่าน2ชั้นให้นะ ชั้นแรกก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ชั้นที่2ก็จะเป็นม่านทึบสีเทากัน UV ได้เกือบ 100% เลยนะครับ
ตู้เสื้อผ้าคือดีเนาะเป็นเข้าเซ็ตกันเลยอะอันเนี้ยเวลาผู้หญิงเขาแต่งตัวเขาก็ต้องเช็คความสวยความงามออกจากบ้าน
มุมแบบ เป็นมุมแต่งตัวสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆก็ได้นะ
โอ้ยมันเปิดได้
เก็บของตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับจะบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เกือบ2เมตรเลยนะ แล้วก็เก็บของได้แบบเยอะๆเลย พร้อมกับลิ้นชักตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บของมีค่าได้นะครับ เพราะว่าจะมีกุญแจใส่นะครับ ก็มาในโซนครัวกันบ้างนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะทำอาหารได้เลยนะ เพราะเป็นแบบครัวปิดนะครับ หมดปัญหาเรื่องกลิ่นรบกวนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือสาวๆที่ชอบทำอาหารนะครับ ก็ตรงนี้ได้เลย
คือ พื้นที่มันกว้างพอที่จะวางแบบว่า
เตาไฟฟ้าได้นะครับ
เตาไฟฟ้าแล้วก็อะไรนะไมโครเวฟเนาะหรือว่าถ้าเกิดแบบใครแบบชอบเก็บของเยอะๆนะตรงนี้มันก็บอกว่าสามารถมีที่ที่จะ built-in เพิ่มเนาะ
ใช่ built-in ได้นะครับ built-in ตู้ไปได้ ตัวนี้ก็จะมีตู้เย็นของมิซูมิชิให้ด้วยนะครับผม ระเบียงก็จะอยู่ทางด้านนี้ซึ่งระเบียงอ่ะก็กว้างขวางเลยนะ
คือ เวลาค่ะ
สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำโซนเป็นราวตากผ้าตรงนี้ หรือจะวางตู้เล็กๆตรงนี้สำหรับเก็บของก็ได้นะครับผม โอเค เราให้คุณแนนพาไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่านะครับ
มาดูในห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ คือใหญ่มากอ่ะ ปกติคอนโดเนาะ ส่วนใหญ่ห้องน้ำจะไม่กว้างขนาดนี้ คือห้องนี้คือห้องน้ำกว้างมากๆเลย แล้วก็กระจกนะคะ กระจก สมมติว่าผู้หญิงชอบแต่งหน้าในห้องน้ำอันนี้คือนางคิดว่าโอเคเลย วางของตรงนี้ได้สบายเลย ก็มีนี่ปลั๊กไฟสำหรับเสียบเป็นแบบผมได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวห้องนี้เป็นยังไง เดี๋ยวดูสรุปท้ายคลิปกันดีกว่าค่ะ
มาถึงในช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ที่เราจะสรุปให้ว่าเพื่อนๆต้องฐานเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะเป็นเจ้าของห้องนี้ได้
กับย่านนี้เนาะ ย่านรัชดาลาดพร้าว
มันไม่ได้อยู่ในซอยลึกนะครับ มันติดรถไฟฟ้าไงซอยเนี้ยซอยรัชดา 19 เนาะสามารถทะลุออกลาดพร้าวได้ครับ
อ๋อทะลุได้ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันติดอะไรนะ
ใช่ ติด MRT รัชดาภิเษกนะครับ
ใช่ ที่นี่ขายเงินเดือนเท่าไหร่กู้ได้
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ฐานเงินเดือนประมาณ 22,000 บาทนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วนะครับกู้ได้เต็ม
ผ่อน
100% เลยผ่อนเดือนละประมาณ 10,000 บาทครับ
สำหรับอายุงาน4 เดือนขึ้นไปก็สามารถกู้ได้แล้วเนาะ
ใช่ 4 เดือนขึ้นไปก็สามารถกู้ได้แล้วสำหรับธนาคาร
TTB แต่ที่สำคัญต้องไม่ติดบูโรนะคะ
TTB
ถ้าติดบูโรนี่คือไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่เลือกดูแบงก์อื่นนะครับก็ต้องขยับเป็น 6 เดือนนะครับสำหรับธนาคารกรุงไทย 1 ปีสำหรับธอส.และแบงก์อื่นๆนะครับหรือถ้าอายุงานน้อยกว่า 1 ปีอยากกู้ธอส.กู้ได้ 90% นะครับ
ย้ำอีกทีอันนี้คอนโดชื่ออะไร
Condo One รัชดาลาดพร้าวอยู่ในซอยรัชดา 19 นะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดห้องใหม่ๆของเรานะครับหรือว่าถ้าคลิปนี้ไปเจอใน
อ๋อ
TikTok ก็กดหัวใจให้เราด้วยหัวใจทำยังไงครับคุณแนน
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้
<laughs> ทำไม่ได้ครับ
อย่าลืมนะ กดหัวใจให้เราใน TikTok ด้วยนะ เราก็ YouTube นะ Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ห้องใหม่เข้ามาเดี๋ยวจะได้ไม่พลาด
ไม่พลาด โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับผมไปแล้วครับ
ไปยัง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย